เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าที่งานนะครับ
คนเยอะมากจริง
นี่น่าจะเป็นการรวมตัวของชาวมัธยมวัดหนองแขมครับ
ในตรงนี้มีบูธอะไรเราไปดูกันนะฮะเราถามไหมว่าเขาขายน้ำอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับอยากถามว่าขายน้ำอะไรครับ
ก็มีน้ำพิษกุหลาบแดงเลือดแดงแวมไพร์ น้ำดองศพน้ำหนองแล้วก็เลือดครับ
เออทำไมเลือกเป็นไฟสีฟ้า อ๋อ กินมา
อันนี้คือน้ำอะไร
ๆอ่าน้ำดองศพ อืม นางจืดอยู่คนอีก
กล้อง
อร่อยอ่า
นักกล้องนักกล้องนักกล้องลองดูด
ยังยังไงล่ะ อ๋ออร่อยครับ
หวานเจี๊ยบห้องไหนครับชื่ออะไร
อยู่ม ห้าจุดสองชื่อพิษค่ะ
วันนี้ที่นี่มีงานอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจต้องไป
มีบ้านผีสิงรับรองว่ากรีดแน่
งั้นเราจะไปอย่างอื่นก่อนเพราะว่าบ้านผีสิงคนเยอะโอเคตอนนี้เราก็ถึงตาเราเข้าบ้านผีสิงแล้วนะครับเราจะไปรีวิวความน่ากลัวว่าจะหลอนสักกี่กะโหลก โอ้ยโอ้ย
ตกใจหมดเลย
เยี่ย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  เยี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีเสื้อ
ครูครับสอนออกเสียง trick or treat หน่อยได้ไหมมันต่างกันยังไง
ถ้าเป็น trick ก็คือหลอกหลอกแล้วก็ treat จะเป็นการเหมือน
โอเคงั้นแปลว่าถ้าหนูจะมาขอลูกอมคุณหนูต้องพูดว่าอะไร
treat
คริสโอเคงั้นขอคริสหน่อยนะครับไม่ได้แล้วขอบคุณนะครับเอ้ได้รวมแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นบูธของสภาอีกหนึ่งบูธนะครับก็คือฮาโลจุ่มเป็นการจับลอตเตอรี่กติกาที่จะได้รางวัลต้องมีอะไรบ้าง
คือมันจะเป็นแบบเกมสุ่มดวง ถ้าเกิดว่าเราสุ่มแล้วสีออกมามันกันสามสีแล้วก็แจ็คพอตก็จะได้ของรางวัลอันนี้ไปเลย
ทุกคนเราถึงถึงตาเราแล้วเราจะไปลองเล่นฮาโลจุ่มกันทำไงถึงได้รางวัลใหญ่มีเทคนิคไหมครับ
ไม่มีครับ ต้องต้องให้เครื่องสามตัวนี้สุ่มเหมือนกัน
เ
หนึ่งสองสาม
อ่าได้แล้ว เอาไหนดี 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 เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ปากกาครับ ได้อีกสองรอบฮาโลจุ่ม เฮ้ยยัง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 เออฮาโลจุ่ม เออฮาโลจุ่ม ได้อีกจุ่มหนึ่งทุกคน โอเคครับเราจะเอาคาบิบาร่านะครับอันนี้ เป็นผลประกอบการสิบบาทที่คุ้มค่ามาก
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่วงธนากรนิวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับงานวัน Halloween ซึ่งน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนในงานกันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้กับงาน After Halloween ในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ
ก็เป็นปีที่สนุกมาก คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีกิจกรรมสนุกกว่านี้อีกก็รอดูติดตามชมครับ
แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าช่องยังไม่ตายไปนะครับสำหรับวันนี้
จุ๊มอ่ะ กูไม่ได้กดถ่าย กูถ่ายพอจุ๊บเสร็จ